วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ คุณจะมีโชคนะคะจากการเสี่ยงหรือการลงทุนนะคะ จะมีจะมีโชคจากการเสี่ยงโชครายวัน เสี่ยงโชคเข้ามาแบบฟุกๆ มีโอกาสที่จะได้รับเงินพิเศษ ได้รับเงินค่าในหน้า เงินที่คุณรอคอยนะคะ จะได้รับเงินมาแบบพิเศษนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ไปงานขาวดำนะคะ ระวังได้ยินข่าวคนเจ็บคนจากนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินหรือความรักนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เด็กให้โชคนะคะ ใครที่รอคอยความรักมีโอกาสได้รับของความรัก มีโอกาสได้รับของขวัญของฝากของมีค่า หลายคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปคำชะโนดไปไหว้พญานาค นะคะ ในช่วงนี้ระวังถูกโกงนะคะ ใครที่มีปัญหาระวังปัญหาบุคคลที่สามและการหึงหวงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านอายุคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีฟ้าแล้วก็สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สามหนึ่งแปด นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ